ครับผม ขี้ดื้อนั่งอยู่ไกลเลยครับผม มาต่อนกคือเก่าครับ ตอนนี้กำลังเอาครับ นกอยู่ในพุ่มครับ บ่รู้ว่าสิออกมาบ่ อยู่ในพุ่มทางหน้านะครับผม ทางหน้าประเทศ ตัวนี้มักมันเฮ็ดอยู่ครับผม นกป่า นี่ครับผม โดดใส่ก็แม่น โดดใส่ก็แม่นเหยียบค้อนนะครับ นั่งอยู่ใกล้แล้วครับผม จากนี้ไปนี่แหละครับ ประมาณสัก 10 เมตร เฮ็ดดีครับผม นกป่าตัวนี้ มันหวงพุ่ม มันสิออกมาบ่ กำลังเถียงครับผม ขี้ดื้อกำลังดึง เขาอัดเอาไปจั่งใด แต่ว่ามันบ่ได้ย้านนะครับผม ขี้ดื้อ แดดก็ร้อนแล้วล่ะครับ แดดก็ได้ ออกมาบ่ โดดใส่คอจักบาด อยู่ต้นสนครับผม มันอยู่พุ่มสน นกป่า แต่บ่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะสิได้บ่ ดึงออกมาได้บ่นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 สองตัวครับผม เข้ามาอีกสองตัว เข้ามาอีกตัวหนึ่ง นี่ครับผม ถ้ามันโดดออกมาก็มันใส่ค้อนนะครับผม เดค้อนเข้าหาเลยครับ เอ้ย เขามาคู่ใส่กันสองตัวครับ เอาไล่กันตีกันออกซะ มันเข้าไปใส่ข้างในบ่ได้ครับผม ใส่ไว้ข้างกำแพงนะครับ สายเมืองแหน่จักหน่อยครับ ป่าก็ได้ครับ เมืองก็ได้ครับผม ขี้ดื้อ ฝึกมาดีแล้วครับผม จัดไปแล้วแต้ม มื้อเช้าจัดไปแล้วแต้มหนึ่งครับผม เชลยตัวที่ 9 จัดไปแล้วครับ เราจะคุมมาตัวนี้เฮ็ดดีครับผม เสียงน้อยๆครับ บ่น้อยปานใดครับ น้อยฮ้องมันเฮียกดีครับผม ขี้ดื้อกำลังดึงครับผม นั่งอยู่ใกล้ๆแล้วครับ คือสิบ่ตื่นดอกมั้ง นกในเมือง เป็นงานคักแล้วครับ บักขี้ดื้อเป็นงานแล้ว จากที่ได้เชลยมาเก้าตัว เก้าตัวมื้อนี้แหละครับ คือว่าขันโยนใส่นกต่อ ขันม่วนเลยครับ ตัวหนึ่งเรียก ตัวหนึ่งโยนครับผม บ่เห็นนกต่อติ คือบ่ถลามาใส่นกต่อ หันโยนใส่ครับ อยู่ใกล้กันเลยครับ โอ้โห ขี้ดื้องงเลยครับ เงียบเลย ขันอยู่ไสสิว่าเนี่ย เอา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับผม มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด หมานบ่